ช่วยชี้แจงหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เกิดสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นอยู่ครับ
ขอโทษค่ะ
ครับ
ก็ วันนี้เรา มาจัดกิจกรรมเนาะชื่อกิจกรรมอะไรนะปูเสื่ออะไรนะ
เพื่อเสื่อผืนหมอนใบครับ
เสื่อผืนหมอนใบนะคะเพื่อ
ครับ
มาได้มีโอกาสมาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนเนาะได้แลกเปลี่ยนกันนะคะปัญหาในพื้นที่อะไรต่างๆเนาะหลายคนอยากจะมีโอกาส ได้พบเจอกับสส
ครับ
เขตของตัวเองวันนี้ก็พอดีว่าเรามาลงพื้นที่ใน เขตของแม่ริมนะคะก็เลยถือโอกาสนี้นะคะเพื่อเปิดพื้นที่ให้ประชาชนได้
ครับ ครับ
มีโอกาสได้พูดคุยกับเราเนาะบางคนอาจจะแบบมีหลายเรื่องนะคะ
ครับ
ไม่สะดวกที่จะพิมพ์ร้องเรียนเรื่องต่างๆเข้ามาก็อยากจะมาคุยกับสสอยากจะมาให้กำลังใจอยาก
ครับ
มีหลายประเด็นอยากจะนำเสนอแนะเรานะคะอยากให้เราทำงานอะไรต่างๆในพื้นที่แต่ว่าเมื่อว่าเรามาถึงแล้วสักพักหนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ ทหารเนาะก็มาบอกเราว่าวันนี้ขอไม่อนุญาตให้ใช้พื้นที่นะคะด้วยความที่ว่าเป็นกังวลเนาะเป็นกังวลว่า
ครับ
เป็นประเด็นทางการเมืองนะคะโดยที่เราก็ชี้แจงไปแล้วแหละว่า
ครับ
เราก็เป็นประชาชนคนหนึ่งอะมาใช้พื้นที่นี้พักผ่อนนะคะแล้วก็ถือโอกาสที่จะได้พบปะพูดคุยกับ
ครับ นะครับ
ประชาชนในเขตของเราเนาะแล้วก็ในพื้นที่นี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่เขตทหารแต่ว่าเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้เข้ามาใช้เนาะ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นพื้นที่ของ เชียงใหม่เขต4เราด้วยนะคะเป็นเขตที่จีนดูแลอยู่เนาะ
ครับ ครับ
ก็แต่ว่าวันนี้ก็เจ้าหน้าที่หลายคนนะคะก็
ใช่
บางคนก็พูดว่าต้องปิดถนนเพราะว่าจะต้องปรับปรุงนะคะเนี่ยค่ะปรับปรุงเนี่ยค่ะ
ครับ ผมเห็นมี อ่า ใช่ครับ รถตอนนี้ติดใช่ไหมครับ
ปรับปรุงน้ำเนาะ ปรับปรุงว่ามีน้ำนองนะคะน้ำนองนะคะเห็นท่านบอกว่ากังวลเรื่องเชื้อโรค
ครับ ในท่านหัวหน้า ครับ
นะคะกังวลว่าประชาชนจะต้องมาเจอเชื้อโรคนะคะเห็นเอารถอะไรมากั้นด้วยตอนนี้เนาะกั้นแล้วนะคะแต่ว่า
ตรงนี้นะครับ ใช่
คนที่ขายแม่ค้าอะไรที่ขายของอะไรก็เดือดร้อนนะคะเพราะว่าพอปิดกั้นตรงนี้เราแล้วเดี๋ยวประชาชนที่จะเข้ามาใช้พื้นที่อะไรยังไงเขาก็ขายของไม่ได้
ครับ ใช่เมื่อสักครู่ผมเห็นอ่ะก็มีแบบครอบครัวที่มานั่งคุยกับพี่จีนแล้วตรงที่เสื่อเนาะตรงในตรงนั้นก็มีเด็กๆมาเล่น
มันก็เป็นประเด็นธรรมดาเนี่ยค่ะก็อยากจะแจ้งให้ทางเจ้าหน้าที่ทราบเนาะเราพยายามจะพูดคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วแหละว่าเรามาพบเจอประชาชนเฉยๆเนาะเราไม่ได้ปลุกระดมอะไรนะคะก็เดี๋ยวเชิญเข้าไปดูได้นะว่ากิจกรรมที่เราจะจัดเนี่ยนะคะมันก็เป็นปูเสือ
ครับ ครับ
ล้อมวงนั่งคุยกันธรรมดาไม่ได้ปลุกระดมนะคะไม่มีไมค์ไม่มีโทรโข่งอะไรทั้งนั้นเนาะเป็นสสลงพื้นที่พบปะประชาชนเท่านั้นเองแค่สสลงพื้นที่พบปะประชาชนเนาะแต่ว่าเจ้าหน้าที่นะคะก็พยายามที่จะอ้างแหละอ้างว่าจะต้องปิดสถานที่เนาะ
ใช่ใช่ ครับ เร่งด่วนเมื่อสักครู่เลย
เร่งด่วน
ครับ
เนี่ยเพิ่งมาปิดตอนนี้แหละ
ครับ
นะคะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากังวลอะไรเชื้อโรคอะไรในน้ำขังอะไรตอนนี้
ครับ
นะคะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะสำหรับผู้ที่มาแล้วนะคะประชาชนที่มาแล้วเดี๋ยวเราก็ไปนั่งคุยกันต่อนะเพราะเมื่อกี้ก็มีหลายคนค่ะก็เข้ามานั่งพูดคุยกับเราเด็กๆเขาก็เอาครอบครัวมาวิ่งเล่นอะไร
ครับ
ก็ เดี๋ยวจะเจรจาให้กับเจ้าหน้าที่ว่า
มันปิดเพราะว่าไอ้นี่ไง
เปิดให้ประชาชนใช้พื้นที่ดีกว่านะคะทำแบบนี้ปิดกั้น
มัน
ใช่
เสรีภาพ
ครับ
ทั้งเสรีภาพในการแสดงออกแล้วก็
อยู่ตรงทางเข้าลานนุ่มเลย
สิทธิของประชาชนที่เข้ามาพักผ่อนเนาะ
เออล็อกก็จอดแล้วก็เดินมาเลย
จริงๆแล้ว เรามันเป็นเรื่องที่มันเข้าใจได้ง่ายนะคะคุยกันตรงไปตรงมาได้นะกังวลเรื่องอะไรเนาะเมื่อกี้
หาที่จอดแล้วก็เดิน แล้วคุยกันให้ตำรวจ
ทางนี้ทางเราจีนเองก็ชี้แจงแล้วว่าบอกว่าถ้าเป็นห่วงกังวลว่า
ได้ครับเข้าได้เข้าได้
จะนำไปสู่สถานการณ์ความรุนแรงอะไรนะคะสำหรับแฟนคลับที่หัวรุนแรงอะไรเงี้ยเนาะ ก็บอกว่างั้นเจ้าหน้าที่มาอยู่ด้วยเลยนะคะถ้ากังวลก็มาอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ทางนี้เองเขาก็อ้างว่าเขามีจำนวนคนน้อยนะคะช่วยดูหน่อยค่ะน้อยแค่ไหนคะ1 2 3 4 5 5 คน เนาะเจ้าหน้าที่ทหาร5 คน นะคะ ก็ยังกังวลอยู่นะคะทั้งที่มันก็กิจกรรม ปูเสื่อนั่งคุยกันน่ะ ชิวๆอ่ะเอาเด็กๆมาวิ่งเล่นได้อ่ะ เดี๋ยวก็จะเอาลูกมาเหมือนกันนะเอาลูกมาวิ่งเล่นเอาน้องนิพนมา
ครับ
ขึ้นบอลลูนเมื่อกี้ทางร้านบอลลูนเขาก็ชวนเราว่าก้าวไกลอยากไปเล่นบอลลูนไหมเขาก็มาชวนนะคะอย่างนี้ก็มาปิดฉุกเฉินนะคะปิดฉุกเฉินปิดไม่ให้ประชาชนเข้าไปกั้นตรงนู้นด้วยนี่ไปกั้นด้านหน้านู้นด้วยใช่ไหม
เมื่อกี้เขาบอก ครับ
ค่ะ
อ๋อต้องขออภัย
เดี๋ยวจะเอารถอะไรมากั้นนะคะ
ด้วยนะครับที่กล้องไม่ได้
เดี๋ยวจะเอารถอะไรมากั้น
ปรับ นะครับเมื่อสักครู่ขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ปรับกล้องแล้วนะครับ
ATV ที่ขับ
รถออกเปิดประตูออกด้วย
ขอโทษด้วยนะคะขอโทษด้วยนะคะขอโทษด้วยนะคะ เขาไม่
ใช่ครับ
เขาอ้างว่าเชื้อโรคเนี่ยน้ำนองเนี่ยน้ำนอง
มันมีลานระเบียงพาขวัญข้างเนี่ยที่เป็นที่วิ่งสวนสาธารณะมันจะมีเข้าทางเข้าปุ๊บเข้าไปที่ขวามือนี่เลย
ขอโทษด้วยขอโทษด้วยเดือดร้อนกันหมดเลย
มันจะจอดรถได้ประมาณ 40คัน ซึ่งมันเป็นลานเอาไว้วิ่งในสวนสาธารณะของห้วยขี้เถ้า
ค่ะขอโทษด้วยนะคะ ได้ เราเสียดายมากเลยแหละถ้าจะมาปิดกั้นตอนตรงนี้เนาะเพราะว่าตรงนี้เขาก็จัด งามตรงบอลลูนอะไรสวยงามมากเลยพอเราถามทางเจ้าหน้าที่ไปว่าเอาเขาจะปิดกั้นตรงนี้1 วันแล้ววันพรุ่งนี้จะเปิดไหมเขาก็บอกไม่รู้
อืม
นะคะ ก็ ไม่เป็นไรวันนี้ไม่ให้มา เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็มาอาทิตย์หน้าก็มาเนาะ แต่วันไหนเราก็ต้องมาแหละเพราะว่านี่เป็นพื้นที่ของเรานะคะแล้วก็เราอยากให้ประชาชนได้สามารถเข้าถึงสสได้เราลงพื้นที่ตามปกติไม่ใช่เรื่องอะไรน่ากลัวเลยนะคะ ก็งงเหมือนกันแหละว่า ทาง กองทัพเป็นห่วงอะไรกันแล้ว เนาะ ตอนนี้ทางทนายเราได้
ได้พูดคุยนะครับ ครับ
ลงพื้นที่ปกติค่ะอันนี้ปกติเลยแต่ว่าที่ว่านัดคนมาเพราะว่าตรงเนี้ยพื้นที่กว้างแล้วเป็นพื้นที่สาธารณะเนาะนั่งปูเสื่อคุยกัน
เข้าใจครับเข้าใจ
เนี่ยคือ เราทำงานกับประชาชนเนาะพ่อแม่พี่น้องประชาชน จะเรียกให้ประชาชนเข้ามาหาแต่สำนักงานเราอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่เข้าท่าเราอยากได้พื้นที่สาธารณะเนาะแล้วเราก็เห็นว่าตรงเนี้ยเปิดให้ใช้พื้นที่ปกติอยู่แล้วแล้วประชาชนเข้ามาแล้วอย่างจีนเองเนี่ยก็เดี๋ยวก็จะพาลูกมาวิ่งเล่นด้วย
ครับครับ
ค่ะแต่ไม่ได้เป็นเรื่องของการทำประเด็นอะไรเลยที่อย่าทำให้มันเป็นประเด็นใหญ่เลยเนาะ
ฮะ
เนี่ยแล้วเนี่ย แล้วจริงๆ
มาดูตรงนี้หน่อยเร็วเนี่ยแนวเนี้ย
ไม่ได้เอาสสเขตอื่นมาด้วย ไม่ได้มาในนาม คือเพียงแต่เข้าใจว่าสสคนเก่าเก่าเขาไม่เคยทำแบบนี้ แต่คนนี้ลงพื้นที่มาหาประชาชนเนาะแล้ว เขตตรงนี้มันมีพื้นที่สาธารณะที่คนเข้ามาใช้ได้หมด นะคะ แบ็คเอา นั่ง
เขาปิดตรงนั้นไม่ให้เข้าเราไปอยู่แถวโน้นก็ได้นะ เขามาถึงก็ให้ไปจอด
ค่ะ
หลังศาลา
คือเห็น
ตรง
นั่นแหละ
มันเอาตุ๊กตาเอาบีนแบ็กมานั่งคุยกันเล่นคือมันไม่ได้เป็นเวทีกลุ่มม็อบ
นู้นแล้วก็ ทำกิจกรรมต่อ
แล้วไม่ใช่เลยสสแค่คนเดียวที่มาสสเขตด้วยไม่ได้เอาเขตอื่นมาเลย เนาะ
ไม่คือ
เขาตั้งน่ากลัวมากเลย
พูดกับจีนค่ะ
คือตอนนี้พี่อยู่คือพี่ก็คุยกับเขาแป๊บนึง คือตอนเนี้ย
แกเดินหนี
ไม่ใช่พี่คุยกับเขาแล้วว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่นั่งคุยถึงเราก่อนอะเราไปคุยกันที่อื่นก็ได้แต่ว่าเขายอมให้ประชาชนคนอื่นเข้าไหมล่ะเพราะว่าคนอื่นเขาก็ลำบากเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคอ่ะ
คนอื่นเขาก็เดือดร้อนประชาชนก็อยากมาเข้าก็ไม่มาน่ะ
อ๋อ ท่านนี้อะไรคนไหน
สวัสดีครับผอ.
ใช่ไหมคะ
น่าสวัสดีครับ
ตอนนี้ทีมกำลังคุยอยู่นะคะทีมสส พรรคก้าวไกลค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะคืออย่างนี้เราถอยก็ได้ผออะไรนะ ไอ้ที่จริงกำลังคุยกันกับใครอยู่คะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตหน่อยนะคะ งง
ฮัลโหลครับพี่
พี่จีนเอาดีกว่า
ขออนุญาตค่ะขออนุญาตค่ะพอดีเดี๋ยว ขอชี้แจงอะไรนิดนึงเนาะ ได้ไหมคะได้ไหมคะ เดินหนีอย่างเดียวเลย
คุยก่อนนะครับ
เอาผู้กองเหรอคนนี้เป็นผู้กอง
ได้ครับ
ผู้กองคะผู้กองคะ ผู้กองคะ โอเคโอเคคุณค่ะ ไม่คือตอนนี้จะบอกว่าเดี๋ยวไม่จัดกิจกรรมแล้วก็ได้ค่ะเพราะว่าสงสารประชาชนที่มาใช้พื้นที่เนาะ คนนี้ใช่ไหมคนไหนอะสรุปคือจีนต้องคุยกับคนไหนขอโทษนะคะพอดีเป็นสสเขตเนาะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะจะบอกอย่างนี้ว่าเดี๋ยวจะไม่ใช้พื้นที่เราก็ได้ค่ะถ้าเราถอยจะให้ประชาชนเนี่ยไป ทำกิจกรรม จะระงับกิจกรรมไปก่อนก็ได้
ครับ
ถ้ากังวลเนาะแต่งั้นถ้างั้นจะขอให้เปิดพื้นที่ประชาชนได้เข้ามาก่อน
เอาวันนี้ว่าจะปิดเลย ปิดปรับปรุง
วันนี้จะปิดเลยเหรอคะ
ครับเพราะว่าจะระบายน้ำออกจากการโน้นลงที่บ่อ
อ๋อเดี๋ยวจะมีระบายน้ำเนาะ
และระบายน้ำท่วมอะไรครับ
อันนี้เราจะมีมาตรการไงครับในการชี้แจงเพราะมีผู้ปกครองและเด็กๆเขามาก่อนหน้านั้นมาหลายชั่วโมงแล้วอะครับที่เขาก็มาเล่นปกติอยู่แล้วอะครับ
เดี๋ยวก็ปิดหมดครับกำลังจะเคลียร์อะไร
โอเคโอเคเนาะงั้น ไม่คืออยากรู้ว่าถ้าทางนี้ยกเลิกกิจกรรมแล้ว ผู้ปกครองเด็กๆเขาจะได้
เขาจะได้ใช้ต่อได้ไหม
เพราะว่าถ้าเรารู้ว่ามันเป็นเพราะว่าเรามาทำกิจกรรมแล้วกังวล เรื่องการเมืองเรื่องความสงบเรียบร้อยอะไรเดี๋ยววันนี้เรายังก็ได้เนาะเดี๋ยวครั้งหน้าอาจจะทำหนังสือเป็นเรื่องเป็นราวมาขอใช้พื้นที่อย่างนี้ดีกว่า
อ๋อ ครับ ใช่ครับ
เนาะคือตอนแรกเราเข้าใจว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่สาธารณะแหละแล้วก็เป็นพื้นที่ในเขตแล้วเราก็อยากจะเจอ ประชาชน
ครับ
อยากจะถือโอกาสที่ว่าเราลงพื้นที่แล้วได้ประชาชนได้เข้าถึงตัวสสได้ง่ายๆได้มาพูดคุยปัญหาอยากแลกเปลี่ยนอะไร
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้นะวันนี้
เท่านั้นเอง
คงปิดเลยเพราะว่าต้องปรับปรุงเอาให้เสร็จก่อน ถ้าน้องว่าจะทำกิจกรรมอะไรเนี่ยก็ทำ มาตามข่าว
เนาะเนาะเนาะคือจริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจเป็นกิจ รรมทางการเมืองอะไรหรอกค่ะแค่สสลงพื้นที่ปกติแล้ว
พบปะกัน
ให้ประชาชนได้เจอประชาชนในเขต
ใช่
เพราะว่าเป็นพื้นที่ นี้เป็นพื้นที่ของเชียงใหม่เขต4เนาะก็เราก็ลงพื้นที่ตามปกติค่ะมาพักผ่อนด้วยแหละว่าเดี๋ยวจะ
ใช่
ชวนครอบครัวมาขึ้นบอลลูนด้วยเนี่ย
ครับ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 
ค่ะค่ะตอนนี้ถ้าทราบว่าเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังทำหนังสือมาแล้วกัน
ครับถ้าจะจัดกิจกรรมส่วนมากแต่ละหน่วยงานก็จะทำหนังสือเข้ามา
เนาะเนาะพอดีว่าเราแค่เหมือนว่าเราพักผ่อนอะ
อ่า
มาพักผ่อนอะแล้วลง
พอดีมีหลายกิจกรรมก็เลยว่าหน่วยก็เลยจะปรับปรุงพื้นที่ให้ดูดี
ค่ะ โอเค
ครับ
เพราะเป็นหน้าฝน นะครับ
ปรับปรุงอะไรอ่ะ
ไอ้เนี่ยปรับปรุงบริเวณภูมิทัศน์ต่างๆนะครับ
อ่า อ่า โอเคโอเคงั้นไม่เป็นไรค่ะงั้นไม่เป็นไรเราไม่อยากให้ประชาชนนี้เดี๋ยวเรามูฟก็ได้ค่ะ
เดี๋ยว
แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราไปจัดที่ไหนไงเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้
ผมเห็นเขาเรียกคุยกันแล้วเขาเรียกคุยกันแล้ว นะคนนั้นน่าจะเป็นยศสูง
คือเขาแบบว่ายังไงคือทำไมเขาไม่คุยกับเราคือเขาเดินหนีคือเขาไม่มองหน้าคือเขาแบบว่ายังไงอ่ะ
ใช่
ใช่เขาไม่สนใจอะไรเลย
โอ้โหเสื้อดำนี่คือแบบ
ก็ตอบไม่ได้เขาเดิน
มันต้องบอกตรงๆว่าใครเป็นคนสั่ง
ใช่
อ่า
อ๋อไม่ไปถึง
เจ้าตรงตรงๆกันเจ้านายกันสั่งเนี่ย
อ่า
ต้องมีคำตอบเนี่ย็
เขาบอกว่าเป นเชื้อโรคนะเชื้อโรค
เป็นเชื้อโรคไวรัสอะไรนะ
ต้องกังวล
โอ้
ประชาชนลงน้ำเชื้อโรค
น่าจะเปิดที่อย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นเชื้อโรคอ่ะ ประกาศเขตควบคุมโรคเลย
โบชิเบีย โอเคค่ะงั้นเอาเป็นอย่างนี้แล้วกันว่าเดี๋ยวกิจกรรมเราก็คงวันนี้ก็คงต้องงดไปก่อนเนาะเพราะว่าเราห่วง คนประชาชนที่อยากจะมาใช้พื้นที่ในการพักผ่อนเนาะแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าที่มาขายไอติมขายน้ำเนี่ยก็เดือดร้อนกันหมดเลย
มันต้องมีคำตอบว่าใครเป็นคนสั่ง ผู้บังคับบัญชา มี
นะคะ
แต่นี่
ก็ ถ้าเหตุผลเป็นเพราะเราเดี๋ยววันนี้เราก็ของดค่ะต้องขอโทษ ประชาชนทุกคนด้วยนะคะคนที่อยากจะมานั่งคุยกับเราวันนี้เนาะ
หน้าที่คุยก็ไปคุยกับคนอื่น
ก็ขอโทษจริงๆค่ะเพราะว่าเราพยายาม
เออไม่ใช่มาพูดแบบนี้สิพูดแบบนี้
เจรจาต่อรองเต็มที่แล้วแหละ
ตีวะตีวะ
แล้วก็ในเมื่อทางเจ้าหน้าที่เขายืนยันมาว่า
ฮะ รู้อยู่วะ
เอ้ย
เขาจะไม่ให้ใช้พื้นที่เนาะ
หลังเหรอ
ก็เป็นไปตามนั้นค่ะ ก็แปลกดีเหมือนกันแปลกดีนะ
นะ
เราไม่ได้มาจัดม็อบเนาะเราแค่มานั่งพักผ่อนพูดคุยกันเฉยๆเนี่ยหมอนกับเสื่อพร้อมแล้ว
ตัวขนาดตา เออเจ้ามัน เออกันแน่ แน่ยังป่า
โอเค โอเคค่ะขอโท
อันนี้ยังป่า
ษด้วยค่ะแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายๆคนที่มาที่อยากจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรกับเรา
ยังป่า เอาบ้านเราดีกว่า
เนาะปัญหาในพื้นที่นะคะ
ไปเดี๋ยวนี้
ยังมีโอกาสได้พูดคุยกันอยู่นะเดี๋ยวจินจะพยายามหาพื้นที่ที่ไหนที่ จะเป็นแบบที่ที่สะดวกที่ทำให้พวกเราได้มาคุยกันแลกเปลี่ยนปัญหาในพื้นที่การมีคำถามมีอะไรอยากจะเสนอสส เดี๋ยวจะหาพื้นที่ที่มันเหมาะสมให้
พี่น้องชาวเหมืองแก้วดอนแก้วแม่สาไม่ต้องน้อยใจ
สำหรับชาวเหมืองแก้วดอนแก้วแม่สานะคะชาวแม่ริมนะคะไม่ต้องน้อยใจนะคะวันนี้จินลงพื้นที่แม่ริมเนาะแล้วตั้งใจจริงๆเลยว่าจะมาจัดที่นี่นะคะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้อง3ตำบล แม่ริมเราได้รู้สึกว่าไม่ต้องน้อยใจอยากจะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนพูดคุยกับพวกเราแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวครั้งหน้าเนาะเดี๋ยวที่ไหนยังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนึงค่ะ
เดี๋ยวจะเรียกมาหมด
ไป